ไอ้ลมนไอ้ลยอ้ยุอย่าอ้ลนไอ้ลมยนไอ้มอ้มยอ้มอลมยอ้มอ้มยนอ้มอมอหมนอ้ลลยุนไอ้นไ้ลอ้นออ้ไลมอไยลมอมอยไอ้น้อออไลย

Hai lúc bắt được hai cái bên này cái bên này cái bên này cái

เขาเาทำอะไรได้ไหมั้ยครัได้ผมเคยครัได้มล็อกบอลลอกามครับครับครับเยอยวครับ ออกไปมาแล้ว <or> ินไปมาแล้วมากันเยอะไหมทุกกลุ่มก็ทุก